ค่ะ เตรียมรถจัดส่งที่บ้านดุงนะคะกับ EF494T ค่ะ ยันมา 49 แรงนะคะ ตัวรถใบดันผาน 6 ค่ะ เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้บวกทั้งงานสีนะคะ แล้วก็มีโรตารี่มือ 2 อีก 1 ตัวนะคะ ลูกค้าคนไทยในต่างแดนค่ะ อยู่อิสราเอลนะคะ จบออนไลน์มาเมื่อคืนนี้ค่ะ บ้านเกิดอยู่ที่บ้านดุงนะคะ ก็ไปส่งให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดุงค่ะ ค่ะ ก็ฝากปู่ย่าตายายฝากแม่ย่านางค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองปกปักรักษาค่ะ ผู้ที่ใช้รถคันนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ต่อไปนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยต่ออันตรายต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขับขี่ปลอดภัยเฮงเฮงเฮงมีโชคมี แต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ คุณน้องวัชรพงศ์นะคะ ก็เตรียมเพื่อที่จะไปส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 22 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ มาดูรถไถหน้าร้านค่ะ กันต่อนะคะ วันนี้ก็มีจบ 34 แรงค่ะ จบออนไลน์ไปที่ด่านขุนทดนะคะ ก็ รถเพิ่งเข้ามาแล้วก็จบออนไลน์ไปเลยนะคะ ยังไม่ทันได้รีวิวนะจ้ะกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะ L5018 ตัวรถใบดันผานพวนนะคะ เก็บเช็คสภาพ พร้อมใช้ทำสี limited ค่ะ ผานพวนใหม่ ของ SPK นะคะ ใบ 24 นิ้วค่ะ 420,000 บาทค่ะ 420,000 บาทนะคะ 2,700 น้ำมันจะหมด ค่ะ ยูโร 60K 4WD ค่ะ ตัวรถใบดัน ผาน 3 ค่ะ ขายตามสภาพนะคะ ติดขับได้ปกติค่ะกำลังอ่อนนิดนึงนะคะ 159,000 บาทค่ะ มีลงไว้หน้าร้าน 175,000 นะคะ วันนี้ปรับราคาลงมาเป็น 159,000 บาทนะคะ มีจัดส่งให้ฟรีอีกเช่นเดิมค่ะ L4018 ปี 61 ตัวรถใบดัน ผานพวนช้างนะคะ 349,000 บาทค่ะ L5018 ตัวรถชุดตักถังถ่วงค่ะ ปี 60 455,000 บาทค่ะ L3608 SP ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ 290,000 บาทค่ะ L4708 SP ค่ะ ตัวรถใบดันผานพวนใหม่ เก็บเช็คสภาพเป็นสี limited นะคะ 369,000 บาทค่ะ L4508 L4508 ตัวรถใบดัน 215,000 ค่ะ โซนนู้น 34 แรงตัวรถใบดัน 155,000 บาทค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็ผานพวนนะคะ 155,000 บาท ยันมา 45 แรง ข้ามไปก่อนนะคะ 34 แรงตัวเปล่าค่ะ ยางดี 4 เส้นนะคะ 80,000 บาทค่ะ 34 แรงตัวเปล่า 80,000 บาทนะคะ เอาไปใส่ตัวตัดหญ้าค่ะ หรือว่าไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมตัวอื่นใช้ในสวน ใช้ในไร่ สวนมัน สวนปาล์ม สวนยางอย่างเงี้ยนะคะ ประหยัดมากค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ไฟหน้าติด แล้วก็รถก็แห้งดีนะคะ ติดขับได้ปกติค่ะ ไม่มีเล่มทะเบียนนะคะ 80,000 บาทค่ะ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ก็ตัวขุดมันตัวยกร่องตัวตัดหญ้าผานพวนค่ะ โรตารี่ก็มีคอยบริการครบนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ